ที่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ย ประเด็นนี้หน้าหนึ่งเขาก็น่าสนใจเขา พูดถึงเรื่องของหลักการคัดกรองสิทธิเงินเยียวยาเราชนะ นะ
3,500 บาท 2 เดือนเป็น 7,000
3,500 บาทเนี่ยนะครับ2 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ใครบ้าง คือ ใครบ้างที่จะ อยู่ในกลุ่มที่อาจจะถูกตัดทิ้ง
รอบนี้เขาใช้วิธีการคัดออก
คัดออก
เขาใช้วิธีการคัดออกนะคือทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันแต่จะคัดออก คัดคนที่คิดว่ามีส่วนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือเยียวยาอุ้มชูประคับประคองอยู่แล้ว
หรืออาจจะเป็นคนที่แบบสบายแล้วอะไม่ได้กระทบอะไรมากถึงกระทบมากก็ไม่กระเทือนอะไรประมาณอย่างนั้นนะเอ๊ะเป็นยังไงกระทบแต่ไม่กระเทือน <laughs> นะพอไปได้อยู่
ค่ะ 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 <laughs> ก็กระทบแต่ว่ายังพอได้อยู่ค่ะ
นะมันไปช่วยคนที่ เดือดร้อนหนักๆก่อนนะครับกรุงเทพธุรกิจวันนี้เนี่ยนะครับเขาพูดถึงประเด็นนี้แหละครับ การกลุ่มอาชีพอิสระรายได้สูงออกเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มแรกเลย เช่นใครบ้างเช่นอย่างเงี้ยอย่าง
คุณปรเมศอย่างเงี้ย
โอ้ผมก็รายได้ไม่สูงนะครับท่านนายก
<laughs>
<laughs> อยากได้อยู่เหมือนกัน
คือพูดก็พูดได้แต่เขาก็ต้องมีหลักฐานยืน่ยันโดยการไปดูของตามระบบของสรรพากร
ใช นี่ ไง
ใช่ไหม
เจาะเงินฝากคัดสิทธิเราชนะ เจาะเงินฝากแต่เขาจะไม่บอกว่าเงินฝากเท่าไหร่ถึงได้ไม่ได้อันนี้ต้องเป็นความลับแต่
ค่ะ ค่ะ อย่างคุณปรเมศยกตัวอย่างนะเงินฝากระดับ10 ล้านเนี่ย
โอ้โห
อันนี้เข้าข่ายหรือเปล่าอันนี้เนี่ย
สา ธุ
<laughs> ขอด้วยเหมือนกัน
นะก็จะมีเนี่ยไปดูคร่าวๆแล้วกันนะครับกลุ่มที่มีสิทธิ์แน่นอนเลยนะครับดูกราฟิกของกรุงเทพธุรกิจนี่ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนผ่านบัตรทันที
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ไม่ต้องลงทะเบียนเลยเพราะไม่ต้องมีดราม่าว่าแล้วฉัน ไม่มีโทรศัพท์จะทำยังไง
ไปแย่งกับเขายังไง
ไม่ต้องแย่งเลยนะครับ
ค่ะ
คน14ล้านคนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถือว่า เป็นผู้ที่ได้สิทธิ์ก่อนใครเพื่อนเลย
ใช่
นะ
ค่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะไม่ต้องเหมือนพวกที่ไปเที่ยวแย่งกันลงทะเบียนเหมือนแต่อีกคนละครึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระรายได้ต่ำอันนี้เขาก็จะตรวจสอบจากเงินฝากเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าโอ้โหอย่างปรเมศดูที่ทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยเงินในบัญชีเหลือ78
ค่ะ อืม
บาทแบบนี้
อือหื
เขาอาจจะดูแบบนี้เขา
อ ค่ะ
ดูฐานเงินฝากแล้วก็อีกอันหนึ่งที่
ค่ะ
สรรพากรดูได้แน่นอนคือฐานการเสียภาษี
ใช่ค่ะในการเสียภาษีนี่ก็จะระบุว่ารายได้สุทธิ ต่อปีเนี่ยเท่าไหร่เสียภาษียังไงฐานภาษีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยโกหกไม่ได้เลย
ครับ
นะคะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ มีข้อมูลอยู่แล้วในส่วนของภาครัฐคือเกษตรกรนะครับก็ใครที่ได้ไปลงทะเบียนเกษตรกรไว้อย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้กันไปใช่ไหม
ค่ะ
15,000 ใช่ไหม
ค่ะ
เกษตรกรที่เข้าเกณฑ์เนี่ยนะครับส่วนคนที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับอยู่อย่างคนไม่มีสิทธิ์เนี่ยนะ
แต่ได้สิทธิ์อย่างอื่นไง
ก็ ได้สิทธิ์อย่างอื่นผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ตอนนี้มี 11 ล้านคนตอนนี้ก็คือพวกพนักงานบริษัท
ค่ะ ค่ะ
ที่จ่ายเงินสมทบทุกเดือน
ค่ะ
แล้ว ในกรณีอยู่ในพื้นที่ ที่มันมีการระบาดรุนแรงแล้วอาจจะต้องปิดกิจการหรือพักกิจการต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์เขาจะได้เงินอีกกองหนึ่งคือได้แต่ได้อีกกองหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็กองจากกองประกันสังคมนั่นแหละนะคะ
นะครับประกันสังคมจะมีกองทุนประกันการว่างงานอยู่
ใช่
นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจ1
ค่ะ
ล้านคนอันนี้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าได้เงินเดือนทุกเดือน
ยังไงก็มีงานทำ
มีงานทำนะครับข้าราชการ3
ค่ะ
ล้านคนนะอันนี้ก็แน่นอนนะฮะทุกสิ้นเดือนปุ๊บกด ATM ปั๊บเงินไหลออกมาปุ๊บสบายใจไปนะฮะอันนี้ก็ตัดออกไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งอาชีพอิสระแต่มีรายได้สูง
อื
นะอันนี้ก็
ม
ต้องไปดูอีกว่าดูจากไหนเครื่องไม้เครื่องมือในการดูภาษี
ค่ะ ค่ะเงินฝาก
เงินฝากอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับสรรพากรเขาก็จะมีเกณฑ์มีวิธีการคัดกรองแบบนี้นะฮะอันนี้ก็หลักเกณฑ์คร่าวๆ
ค่ะ